สวัสดีครับวันนี้ผม พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองครับ ได้มีโอกาสดีนะครับวันนี้ วันมงคลนะ ผมได้มาขอเชิญชวน เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ ร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล ราชวิถี Run for Life Emergency ครับ for All นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระชนมายุครบเจ็ดสิบพรรษานะครับแล้วก็สมทบ ทุนสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งเราจะวิ่งกันในวันที่สอง พฤศจิกายน ปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์แห่งความกล้าหาญ ของนักรบของพี่น้องทหารหาญของคนไทยตั้งแต่ในอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมวิ่งตัวผมเอง จะมาวิ่งด้วยนะครับ แม่ทัพภาคที่สองจะมาวิ่งด้วย การวิ่งครั้งนี้เป็นการวิ่ง ได้บุญได้กุศลอย่างยิ่งนะครับ ผมก็จะมาก็เชิญ เอฟ ซี พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ถ้ารักแม่ทัพภาคสองก็เชิญมาวิ่งด้วยกันแล้วก็ หาทุนเพื่อสร้าง สร้าง โรงพยาบาลสร้างตึก ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินของ โรงพยาบาลราชวิถีนี้ให้เสร็จร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ